สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมาน บิน อับดุลอาซีซ อัลซาอูด แห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียกรุงริยาด ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดี เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความวัฒนาถาวรของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อสัมพันธไมตรีอันดีและใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรและประชาชนของเราทั้งสอง ในช่วงที่ผ่านมาความร่วมมือระหว่างกันนั้นได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและดียิ่ง เช่นเดียวกันกับการเยี่ยมเยือนระหว่างกันโดยบุคคลสำคัญทั้งสองฝ่าย ดังเช่นการเยือนกรุงริยาดของนายกรัฐมนตรีไทยเมื่อต้นปีที่แล้ว และการเสด็จเยือนประเทศไทยเป็นการตอบแทนของมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียต่อมาในช่วงหลายปี การเยือนทั้งสองโอกาสดังกล่าวถือเป็นก้าวย่างสำคัญสู่บทใหม่ของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเราทั้งสองด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวด ประเทศไทยจะให้ความร่วมมือในทุกๆด้านกับราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวให้เจริญรุดหน้าต่อไป ประเทศไทยมีความยินดีที่จะมีส่วนร่วมในแผนวิสัยทัศน์ซาอุดีอาระเบียคริสต์ศักราช 2030 ซึ่งเชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างกันนี้จะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ราชอาณาจักรและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว